บทเพลง Rise Like a Phoenix ที่บรรดาแฟนเพลงร่วมกันขับร้องกลางสนามบินกรุงเวียนนาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม เป็นบรรยากาศการเฉลิมฉลองและการต้อนรับกลับบ้านเกิดของคอนชิต้าเวิร์ส นักร้องหญิงข้ามเพศชาวออสเตรีย ผู้ชนะจากเวทีการประกวดร้องเพลงของสหภาพยุโรปหรือยูโรวิชั่นปี สองพันสิบสี่ แต่ชัยชนะครั้งนี้กลับตามมาด้วยกระแสการต่อต้านของผู้ชมส่วนหนึ่งในสหภาพยุโรป รวมถึงแรปเปอร์หนุ่มอเล็กซานเดอร์ สเตฟานอฟ และแอนตัน คาราคอฟ บล็อกเกอร์คนดังชาวรัสเซีย ที่ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยผ่านการโกนหนวดเคราของตัวเอง โดยในช่วงต้นปีที่ผ่านมามีปรากฏการณ์ทางสังคมที่แสดงให้เห็นถึงความไม่เข้าใจเพศทางเลือก รวมไปถึงการออกกฎหมายของประเทศรัสเซียกีดกันคนรักเพศเดียวกันจนนำมาสู่การประท้วงของกลุ่ม Pussy Riot ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวที่เมืองโซชิ การเรียกร้องให้เกิดความยอมรับคนรักเพศเดียวกันและคนข้ามเพศ จึงเป็นประเด็นที่ทั่วโลกให้ความสนใจ รวมถึงประเทศไทยด้วย
ประเทศเราเนี่ยนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าในส่วนของ ภาพรวมในการที่จะมีสถานที่ท่องเที่ยวบริการหรือว่าคนที่เป็น แอล จี บี ที มาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยเยอะ แต่ถ้าดูไปในระดับกฎหมายหรือว่านโยบายเนี่ยไม่มีเลยนะคะที่รับรองหรือว่าให้เปิดช่องทางให้โอกาสสำหรับคนที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยไม่มี ตอนนี้เพิ่งเริ่มมีอย่างเดียวนะคะ ก็คือในส่วนของการจัดสวัสดิการสังคม มีคำว่ากลุ่มความหลากหลายทางเพศ แล้วก็มีคำว่าสาวประเภทสองเนี่ยเข้าไปในพระราชกฤษฎีกาตรงนั้น
อย่างที่สองเนี่ยเรามีกองทุนนะ
การออกมารวมตัวรณรงค์ของนักแสดงและมิสทิฟฟานี่ในวันสากลเพื่อยุติการเกลียดกลัวการรักเพศเดียวกันและการข้ามเพศหรือไอดาฮอตถูกจัดขึ้นเป็นปีที่สองในประเทศไทย เรียกร้องให้สังคมยุติความรุนแรงที่กระทำต่อกลุ่มเพศทางเลือก และช่วยเหลือให้สาวประเภทสองสามารถประกอบอาชีพตามความสามารถโดยไม่ถูกเลือกปฏิบัติ งานรณรงค์นี้จัดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันเดียวกับที่องค์การอนามัยโลก ถอดถอนการรักเพศเดียวกันออกจากบัญชีรายชื่อความเจ็บป่วยทางจิต ซึ่งหมายความว่าการรักเพศเดียวกันไม่ใช่ความผิดปกติ หากแต่เป็นเสรีภาพของมนุษย์ในการเลือกที่จะกำหนดเพศสภาพของตัวเอง
คือจิตใจของเราเป็นผู้หญิงเราทำทุกอย่างการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิต เหมือนผู้หญิงให้มองเราเป็นเป็นเท่าเทียมกันหมดเลยดีกว่าว่า เหมือนผู้หญิงกับผู้ชายที่มีสิทธิเท่าเทียมกันไม่ใช่ว่า เออเห็นเราเป็นสาวประเภทสองยังจะมีจุดเล็กๆจุดน้อยๆที่ยังกีดกันยังไม่เปิดเต็มร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วปอเชื่อว่าคำว่าเรียกร้องเนี่ยจริงๆไม่จำเป็นจะต้องเอิกเกริกมาก แต่การแก้ไขที่ต้นเหตุก็คือการควบคุมแล้วก็ดูแลภาพลักษณ์ของกลุ่มเพศที่สามให้ดี ถ้าภาพลักษณ์ดีปุ๊บเนี่ยค่ะปอเชื่อว่าคนที่เขาเป็นกลุ่มคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมองเห็นในความสำคัญแล้วก็ความดี
People should be able to be who they innately are and love who they want to love. I don't feel that being L G B T
คนใน วงการบันเทิง จำนวนไม่น้อยเล็งเห็นถึง ความสำคัญในการสนับสนุนให้เกิดการยอมรับ
means that they are any different from you or me. And I know many of them who are in very loving,
ความหลากหลายทางเพศ เช่นเดียวกับมิเชลเจีย นักแสดงหญิงชาวสิงคโปร์ที่เข้าร่วมในกลุ่ม Pink Dot มีแนวคิดในการผลักดันให้ประเทศสิงคโปร์กลายเป็นบ้านของกลุ่มคนรักเพศเดียวกันและคนข้ามเพศ ที่จะสามารถมีชีวิตได้อย่างปกติสุข นอกจากนี้การเผยแพร่เนื้อหาในภาพยนตร์ที่มีคนรักเพศเดียวกันเป็นตัวเอก ยังช่วยสร้างความเข้าใจให้กับคนรุ่นใหม่ในการดำเนินชีวิตร่วมกันในสังคม ที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางเพศ ซึ่งจะเกิดขึ้นในอนาคต ปิยดาปริกำศีล ThaiPBS รายงานค่ะ